นี่ อุ้ยตัวนี้สวย เมื่อเจ้าดาวเป็นกรมอุตุน้องจะพยากรณ์อากาศว่ายังไง คือน่ารักเหมือนเดิมเลยค่ะ packaging เนี่ยก็จะเป็นลายเส้นเหมือนเด็กวาด ก็จะมีทั้งหมด หก ตัวเป็นสภาพอากาศที่ต่างกัน ส่วนน้องที่อยากได้มากที่สุดก็ต้องตัวนี้เลยค่ะ น้องหัวฟูตาเล็ก นี่อุ้ยตัวนี้น่ารักมากใส่ชุดกันฝนด้วยอ่ะ มีหมวกอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ที่เสื้อเนี่ยก็เขียนว่า no tear หรือว่าอย่ามีน้ำตา แต่น้องกำลังร้องไห้อยู่อะทุกคน นี่ สีดำ ชื่อว่า Flash Warning ค่ะ หรือว่าระวังฟ้าผ่านะ แล้วดูหน้าดีโกรธอะไรอ่ะ ตัวนี้เนี่ยหมวกยาวๆสามารถดัดได้ด้วยค่ะ นี่ เคยโดนฟ้าผ่ามาก่อนแล้วปะเป็นโครงกระดูกเลยอ่ะ อุ๊ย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 นี่ ตัวที่อยากได้ค่ะ หัวฟูมาก น้องเพิ่งตื่นนอนปะเนี่ย สงสัยจะโดนลมแรงไปหน่อย จะไปเอากิ๊บมาติดก็น่าจะน่ารักเหมือนกัน นี่ อุ้ยตัวนี้สวย สีหวานมากค่ะ น้องเนี่ยเป็นฟ้าหลังฝน อุ้ยดูดิ ไล่สีแบบพาสเทลมากอะ นี่ อุ้ยน้อง snowman ที่ครอบหูค่ะ น่ารักมาก แล้วจมูกน้องอะทุกคน แล้วดูแขนสิเป็นเชือกนะ และแน่นอนว่าไม่มีขาค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วทุกคน ตัวที่ยังไม่ออกก็คือน้องพระอาทิตย์หรือไม่ก็คือ secret ไปเลย ดวงแบบนี้ นี่พระอาทิตย์ก็คือสะพายพระอาทิตย์ไว้ข้างหลังด้วยค่ะทุกคน น่ารักมากๆ แต่ที่แปลกที่สุดก็ยกให้ขาน้องเลยทุกคน คืออะไรอะขาไก่ปะ